อันยองฮาเซโย สวัสดีค่ะ วันนี้MamLadaจะพาทุกท่านนะคะ ไปสวมรอยเป็นตัวละครในซีรีส์เรื่องดัง The King's Affection นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง The Red Sleeve ค่ะ งานนี้จัดที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ และยังมีนิทรรศการย้อนเวลาหาราชัน ตามรอยซีรีส์เกาหลีด้วยค่ะ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ เป็นวันวาเลนไทน์พอดีเลยนะคะ และก็ยาวไปเลยจนกระทั่งถึงวันที่ 29 เมษายน 2565 ค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ มีพิธีเปิดนะคะ ก็ตรงกับวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์พอดีเลยนะคะ ตอนแรกนะคะก็จะมีพิธีเปิดที่โคเรียทาวน์นะคะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันนะคะ แต่ว่าพอดีฝนตกหนักนะคะ ก็เลยย้ายสถานที่จัดพิธีเปิดมาที่ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีค่ะ MamLadaได้มีโอกาสถ่ายรูปกับนายแบบแล้วก็นางแบบกิตติมศักดิ์ด้วยนะคะ อย่างโค้ชเวยองซอก แล้วก็น้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนะคะ แล้วก็ดีเจบุ๊กโกะนะคะ แล้วก็ชนันพรลบจันทร์ที่เคยเป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สเมื่อปี 2548 ค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 2 ของศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ก็จะมีงานนิทรรศการนะคะ มีการจัดแสดงชุดฮันบกในรูปแบบต่างๆนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในซีรีส์ดังๆนะคะ อย่างเช่นพวกเสื้อคลุมของราชวงศ์นะคะ หรือว่าเครื่องแบบอย่างเป็นทางการ ฮังเง อียอนยอ แล้วก็โพจน เป็นต้นค่ะ สำหรับใครที่มาชมนิทรรศการแล้วนะคะ อยากจะสวมชุดฮันบกถ่ายรูปก็ทำได้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้สัมผัสประสบการณ์ของการละเล่นพื้นบ้านของเกาหลีด้วยนะคะ อย่างชูโฮแล้วก็เชกีค่ะ พาเดินชมบรรยากาศของงานนิทรรศการนะคะ นอกจากจะเผยแพร่เรื่องวัฒนธรรมของเกาหลีแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีการเปิดสอนเรียนภาษาเกาหลีฟรีอีกด้วยค่ะ ตอนนี้ก็มีคลาสเรียนรำเกาหลีกับอาจารย์ลีจีซอนนะคะ ที่เป็นถึงหัวหน้าคณะรำบาตู แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษประจำภาควิชาดนตรีพื้นบ้านเกาหลี มหาวิทยาลัยฮันยาง เธอยังเป็นผู้เชี่ยวชาญสืบทอดศิลปะด้านรำซึมมู ซึ่งถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ หมายเลข 27 อีกด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะทำกิจกรรมต่างๆ กับศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ก็เข้าไปดูที่เพจแล้วก็ที่ Facebook ของที่นี่ได้เลยค่ะ นอกจากการละเล่นพื้นบ้านแล้วนะคะ ภายในนิทรรศการซึ่งอยู่ในชั้น 2 นะคะ ก็จะมีฉากสวยๆ ให้ได้ถ่ายรูปกันด้วยค่ะ นอกจากฉากสวยๆแล้วนะคะ ก็ยังมีนิทรรศการเกี่ยวกับเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของชาวเกาหลีในสมัยโบราณนะคะ ซึ่งบางอย่างก็ตกทอดมาถึงปัจจุบันด้วย เราจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาเกาหลีนะคะ ที่ใช้เรียกเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จัดว่าเป็นนิทรรศการที่ดูง่ายและเข้าใจง่ายด้วยค่ะ ภาชนะที่ใส่เครื่องเย็บปักถักร้อยนะคะ สีสันสดใสสวยงามมากค่ะ ชุดฮันบกไม่มีกระเป๋านะคะ จะต้องทำกระเป๋าขึ้นมาต่างหากสำหรับใส่สิ่งของหรือว่าใส่เงิน โนริแกเป็นเครื่องประดับที่ใช้ห้อยประดับไว้ตรงโบเสื้อนอกของชุดฮันบกค่ะ ผ้าห่อของนะคะ ทำมาจากการเย็บเศษผ้านะคะที่มีอยู่ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ ชกดุรีเครื่องประดับศีรษะนะคะสำหรับเจ้าสาวในวันแต่งงานค่ะ แพชีแทงกีนะคะเป็นเครื่องประดับศีรษะของผู้หญิงนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นผ้าทรงสี่เหลี่ยมปักลวดลายต่างๆนะคะ หรือจะเป็นอัญมณีประดับ โชภาวีเป็นหมวกที่ผู้หญิงใส่ในฤดูหนาว ถัดลงมานะคะเป็นนัมพาวีนะคะ อันนี้เป็นหมวกที่ใช้ในฤดูหนาวนะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ และนี่คือจูมอนี่นะคะ เป็นกระเป๋าผ้าที่ใช้ใส่ของมีค่าหรือว่าใส่เงิน จะห้อยไว้ที่เข็มขัดหรือว่าจะถือไว้ในมือก็ได้ค่ะ ถ้ามีเวลาเยอะๆนะคะ ก็เดินดูให้ทั่วเราก็จะได้ รู้จักกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายหรือว่าเด็กชาวเกาหลีนะคะ วัฒนธรรมการแต่งกายของชาวเกาหลีนะคะ โดยเฉพาะการสวมชุดฮันบกนะคะ จะต้องมีลำดับขั้นตอนในการแต่งตัวด้วยค่ะ เดินชมนิทรรศการจนเพลินนะคะ ลืมไปว่าจะต้องไปเข้าคลาสเรียนรำเกาหลีด้วยนะคะ ก็จะต้องรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่ใช่ชุดสวยๆสีสดใสพวกนี้หรอกนะคะ แต่เป็นชุดที่เห็นในกระจกนั่นแหละค่ะ ยังพอมีเวลาเดินต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ก็พาไปชมชุดฮันบกของผู้ชายนะคะ แล้วก็ลำดับขั้นตอนในการแต่งชุดฮันบกของผู้ชายด้วยค่ะ หมวกผู้ชายที่เราเห็นในซีรีส์เกาหลีนะคะ เรียกว่าคัทนะคะ สำหรับใส่ออกนอกบ้านหรือว่าใส่ไปร่วมในงานพิธีต่างๆ ชองจากวันเป็นหมวกของข้าราชการ สำหรับคนที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีคงจะเคยเห็นผืนผ้าที่ใช้แปะหน้าอกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สีสันก็สวยสดใสค่ะ และนี่คือซารังบันหรือห้องรับแขก การพบกันของบทกลอนและบทความที่ประพันธ์ขึ้น ยูซุฟ โต๊ะเขียนหนังสือในสมัยนั้นนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ มีพู่กันสำหรับเขียนตัวหนังสือ มีธนู มีลูกธนู แล้วก็มีหีบตั้งโชว์ให้ดูด้วยนะคะ ก่อนเข้าห้องเรียนนะคะ ก็ขอถ่ายบรรยากาศรอบๆของบริเวณนิทรรศการมาให้ชมกันค่ะ ได้เวลาเข้าห้องเรียนแล้วนะคะ อาจารย์ลีจีซอนผู้สอนรำเกาหลีนะคะ สวยแล้วก็ใจดีมากเลยค่ะ ค่ำแล้วรถติดราตรี